ครับพี่น้องครับนี่ก็อีกปอหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งตัวใหม่นะครับพี่น้องนะซื้อหยังครับน้องตัวนี้
นี่ชื่อ ซุปเปอร์แชมป์ครับ
ซุปเปอร์แชมป์เนาะซุปเปอร์แชมป์ RH
RH454
ครับ RH454 นะครับซุปเปอร์แชมป์นะครับพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ใหม่ดาวรุ่งนะครับอีกตัวหนึ่งของทางวิไลฟาร์มเพิ่นนะครับ
ครับผม
จักปีครับเนาะตัวนี้จักปีแล้วนะ
อันนี้เข้าขวบ
2 ปีแล้วเนาะ
ยังบ่ถึงขวบ 2ครับ
ยังบ่ทันได้ถึง2
ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับ
ครับได้เริ่มรีดน้ำเชื้อไปตอนนี้
ก็ดีแล้วครับ
โอ้ได้รีดน้ำเชื้อแล้วนะครับพี่น้องนะครับโอ้เหลี่ยมตัวดีนะครับ เหลี่ยมตัวดีนะครับซุปเปอร์แชมป์นะครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะครับของทางวิไลฟาร์มเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับผม เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบตัวให้เบิ่งนะครับ นะครับ RH454 นะครับซุปเปอร์แชมป์นะครับเบื้องเหลี่ยมตัวนะครับพี่น้องเหลี่ยมตัวดีนะครับ เหลี่ยมตัวดีนะครับเบื้องไทยนะครับพี่น้อง นะครับเบื้องไทยนะครับ พอดีแดดสายๆเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับมาถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้นะครับซุปเปอร์แชมป์นะครับผม กำลังเริ่มรีดน้ำเชื้อตอนนี้มีผสมไปแน่ไปครับน้อง
มีอยู่ครับ
เริ่มผสมแล้วเนาะ
เริ่มผสมแล้วครับ
นะครับผมถ้าในถึง2 ปีนะครับผมแต่ว่าสายเลือดดีครับนะครับตัวนี้นะครับสายเลือดดีแห้งนะครับพี่น้อง การถ่ายทอดพันธุกรรมผมว่าบ่น่าผิดหวังนะครับตัวนึงนะครับพี่น้องสูงไทยสูงเท่าใดเนาะพี่น้อง ไทยสูงประมาณเท่าใด150บวกนะ
ใช่ประมาณ
อาจจะประมาณนี้อยู่นะครับผมไทยนะครับสำหรับ งัวพอนี้นะครับเป็นพ่อเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นงัวหนุ่มนะครับเป็นงัวหนุ่มบ่ทันได้เต็ม นะครับพี่น้องทันได้เต็มโครงสร้าง
จากอเมริกาครับ
ครับ โครงสร้างก็บ่ทันได้เต็มปานใดนะครับพี่น้องนำเข้ามาเนาะนำเข้าจากนอกนะครับ
นำเข้าครับตัวนี้
ว่านำเข้ามานะครับพี่น้องนะครับนำเข้ามาเป็นดาวรุ่งนะครับพ่อพันธุ์ ตัวใหม่นะครับพี่น้องตัวนึงนะครับทาง เลยฟาร์มเป็นนะครับพี่น้องที่ไทยพี่น้องไกลนะครับ ครับเนื้อตัวครับเนื้อตัวนะครับเรียนดี นะครับกระนอกตั้งดีนะครับเป็นไทย ตอนนี้ก็ยังว่าท่านได้เต็มปานใดนะครับท่านได้2 ปีนะครับ ท่านได้2 ปีน่าจะ20 เดือนนี่แหละมั้งเนาะอันบ่น้อง
ครับผม
ประมาณ20 เดือนนี่เนาะก่อนนี่เนาะนะครับ แต่ว่าเริ่มรีดน้ำเชื้อราคาน้ำเชื้อเท่าใดครับตัวนี้ซุปเปอร์แชมป์เนาะ
น่าสุด 4,000แล้วครับผม
แม่นบ่
ก็บ่แน่ใจครับ
อ๋อครับน้องก็บ่
บ่ได้ถามราคาเพิ่นไว้
แน่ใจนะครับน้องผู้ดูแลเพิ่นก็จำบ่ได้นะครับพี่น้อง มันหลายพอนะครับพี่น้องนะซุปเปอร์แชมป์
หลายพอหลายราคาพอ
หลายพอหลายราคาเดี๋ยวผมสิใส่เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรทั้ง พอไล่เพิ่นไว้ให้นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็จัง
ถามราคาพอไร่ก็ได้ครับ
โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับผมราคาก็ บ่แพงครับที่นี่นะครับมีแต่ราคาถูกๆนะครับพี่น้องนะครับราคาเพื่อเกษตรกรนะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับ พ่อพันธุ์ที่นำเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีอีก3ตัวน้องๆเนาะ
ครับผม 3ตัว
อีกสิรอเข้ามาอีกโดนบ่ครับน้อง3ตัวคิดว่า
ก็ บ่โดนปานใดครับ
เนาะเดี๋ยวพี่สิได้มาติดตาม
กำลังกักโรคกักหยังครับ
อ๋อครับช่วงนี้ก็ติด
รอ
นะครับติดรอกักโรคอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ผ่านแล้วเพิ่นก็สินะครับนำเข้ามานะครับ สามพ่อพันธุ์นะครับที่ได้นำเข้ามานะครับจากนอกก็เลยน้องๆนอนบ่
สามพ่อ
ครับที่มีสายของ KF เนาะ
หนึ่งครับ
KF นะครับ KF น่าจะเป็น KF72 เนาะ
ใช่
ครับเป็นน้องไส้ กะเลียดนะครับ KF68 นะครับเราก็ได้ยินว่าเป็นสาย VL นะครับเป็นสาย VL แล้วก็สาย JR อีกนะครับประมาณนั้นนะครับพี่น้องนะครับของทางวิไลฟาร์มเพิ่นสินำเข้ามานะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็ได้มาถ่ายนะครับเข้ามาพอเพิ่นนะครับถ่ายฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอามาถ่ายทั้งนอกนะครับมันชมนะครับชมเหลี่ยมตนเหลี่ยมโตชมสี กลางแจ้งเบิ่งนะครับพี่น้องว่าเป็นยังไงนะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องฟาร์มเพิ่นก็ได้นะครับทั้งติดทุ่งนาลม ว่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับเจ้าซุปเปอร์แชมป์นะครับ RH454 นะครับพี่น้องนะครับเป็นพ่อพันธุ์ ดาวรุ่งยังบ่ทันถึง2 ปีนะครับ
หนึ่งถึงสองครับ
เตรียมตัวดีเนาะเตรียมตัวดีครับนะครับเข้าสนามไปครับน้องนี่
เขาแล้วครับอยู่อเมริกาครับผม
ได้แชมป์มาวะ
ได้
โอ้เพิ่นได้แชมป์มาจากอเมริกานะครับสำหรับปอนี้นะครับ บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องดีกรีแชมป์นะครับจากอเมริกานะครับพี่น้องเพิ่นนำเข้ามา ให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับได้ ถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับได้เอาไปลองพัฒนา นะครับงัวบ้านเฮาออกมานะครับเพิ่มมูลค่านะครับ ให้กับงัวบ้านเฮานะครับพี่น้องนะครับสำหรับกรณีนะครับพี่น้อง